ขอบคุณครับ
รอซาวแป๊บนึงค่ะ แล้วแบบน้องเพลงนี่แบบว่านอกจากแบบแนวแรปนี่แบบชอบแนวอื่นไหมคะ
อ๋อปกติก็เป็นคนฟังเพลงหลายแนวครับแต่ชอบร้องแรปอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม
แล้วแบบถ้าอยากติดตามน้องเพชรเนี่ยแบบติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดตามได้ทาง YouTube ได้เลยครับทางช่อง Lil PH ครับ LIL แล้วก็เว้น PH ครับผม
เพียงสายตาคู่นี้ทำให้ทุกๆอย่างต้องมาสะกดใจละลายเสมอ พอใกล้หนูที่ไรก็กลัวใจมันจะเพ้อ ความรู้สึกที่ซ่อนข้างในต้องยอมเฉลย วันนี้พี่ต้องพูดออกไปมันยากเกินจะเก็บเอาไว้ ลองคบกับพี่ได้ไหมถ้าเกิดว่าหนูไม่มีแฟนยอมรับในทุกเงื่อนไขถ้าเกิดให้พี่เป็น your man จากที่เหงาอยู่ every night แค่อยากให้มากวนแทนวันนี้พี่จะบอกให้หนูได้รู้วันนี้ก็คือนั้น missing you ลองคบพี่ได้ไหม มันเป็นแบบไหนผู้ชายเขาตีแบบที่หนูไปไรหรือว่าทรง bad boy หรือจะมอเตอร์ไซค์หรือว่าพี่เรียกแฟนพอจะเป็นได้ไหม พอจะหนูไม่แลทุกคนจะไปไม่เป็นความน่าเอาเธอไปคะแนนให้เต็มโคตรได้ใจที่เราจะคนเลิศเจ๋งและพี่ขอได้ไหมพี่ไปรับเช้าเย็นกับอยู่แรมนิววิลสมิธหรือจะฟังแค่อยู่ตอนนี้อยู่สลิงจะมานั่งชิวหรือว่าเดียวคณิตก็เป็นไปได้ทุกฟิลเราแต่ในเดมิกคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะเรียกดูว่าสิเพื่อเธอที่ละนอนและยังดูไม่ได้อยู่ในลิสต์แต่มันอยู่ที่หนูว่าหนูจะคิดไม่คิดพอยิ่งใกล้ชิดใจยิ่งหวั่นไหว เจอวันนี้ไม่มีแฟนยอมรับในทุกเงื่อนไขถ้าเกิดให้พี่เป็น your man จากที่เหงาอยู่ every night แค่อยากให้หนูมากวนแทนวันนี้พี่จะบอกให้หนูได้รู้วันนี้ก็คือนั้น missing you ลองคบกับพี่ได้ไหมถ้าเกิดว่าหนูไม่มีแฟนยอมรับในทุกเงื่อนไขถ้าเกิดให้พี่เป็น your man จากที่เหงาอยู่ every night แค่อยากให้หนูมากวนแทนวันนี้พี่จะบอกให้หนูได้รู้วันนี้ก็คือนั้น missing you ลองคบพี่ได้ไหม มันเป็นแบบไหนผู้ชายเขาตีแบบที่หนูไปไรหรือว่าทรง bad boy หรือจะมอเตอร์ไซค์หรือว่าพี่เรียกแฟนพอจะเป็นได้ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ